โอ้ยเป็นอย่างตุ้ยๆเลยวะ
คักเลยคักเลยขอบคุณครับ จุ่มเลยครับเนี่ย ให้บีมันเลียนขึ้นมาน้ำคำเขานะครับเนี่ย ตัวยแล้วครับบาดนี้ เนี่ยพี่น้องเอ้ยจุ่มตามกันไป สวัสดีครับพี่น้องทักทายกันตอนเช้าๆนะครับเนาะ วันนี้เดี๋ยวออกไปหา แนวกินแซ่บๆกันครับ ขึ้นอยากลาบครับพี่น้องวันนี้เช้าอีหลีครับ <laughs> ตะเวนบ่ทันขึ้นอยู่ครับเนี่ย ช่วงนี้ก็หมอกลงหลายนะครับเนาะ อุณหภูมิทางภาคอีสานเราก็ยังเย็นๆอยู่ครับ ออกนี่นะครับยามเช้าพระสงฆ์ออกบิณฑบาตยามเช้านะครับเนาะ หมองเฮาสิมากินมื้อนี้ครับเป็นร้านค้าชุมชนริมทางนะครับนะริมถนนอุดรสกลครับผมนี่ครับรถแล่นไปแล่นมา มาเบิ่งเพิ่นสิขายไปเนาะ โอ้ดีครับ นี่พอมันได้เนื้อมาใหม่ครับหอยแครงต้นๆครับ นี่ครับผักสดๆ ต้มเพียหอมๆ โอ้เต็มเลยล้นหม้อเลย ฟักกันใหม่ๆนะครับ ไม่ไม่เล่นมั้
เออ
อันนี้เพิ่นสั่งแล้วบ่
บ่แล้วพักว่าแล้วนี่
โอ้ย
พักพักว่าแล้วนี่
พอดีให้ไวเลย
ลาบเหนียว
ครับผม
ผม ผมบ่
ผมสุดเผ็ดสุด
ผมสุดเผ็ดสุดรสจัด
รสจัดเลย
อันนี้ต้ม
โอ
คนซื้อ้ หนึ่งเตี้ยตะวันเนี่ย
ยังเปรี้ยวร้อนปะ
เออคนซื้อ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว จัดเลย
เนี่ยค่อยเหนียวเนาะ
ครับผม อือหือ คักเลยคักเลย
หอมห่วยห่วยเลย
หอมห่วยๆเลยทีเดียวครับ ลีลาการค้นเลยครับ
อืม
ระดับตำนาน
ของแท้
โอ้ของแท้
ผมว่าผม
มันคักเลย
เออบ่ผมบอกลาให้เอา
สุดเลย มาเป็นพกเลยครับ
อืม หกเลยครับนี่ของแท้ครับเด้อ โอ้ยเป็นอย่างตุ้ยๆเลยวะ
คักเลยคักเลยขอบคุณครับ
อย่างตุ้ยๆเลย
สุดยอดสุดยอดถึกใจครับถึกใจครับ นี่มาแล้วครับลาบเฮา เจียมๆเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้เบิ่งลาบก่อน นี่ครับ มาแล้ว ปีสดๆเลย อันนี้แจ่วเพียครับเพิ่นต้มฟดรัวๆมาหั่นนี่แหละครับนี่ แจ่วเพียครับแจ่วเพียหอมๆเลย เบิ่งผักแกล้มเพิ่นก็มี ยอดบักตูมซาอูเนาะครับโอ้มียอดผักกะเดาครับ ผักกะเดาแพงแท้เด้ยามนี้ครับหายากเด้ร้านใดเพิ่นสิให้กินผักกะเดาพร้อมนี่ <laughs> เอ้าข้าวฮ้อนๆครับ อายห่วยๆเลย มาบัดนี้พี่น้อง ซิมไปพร้อมกัน จุ่มเลยครับเนี่ย ให้บีมันแล่นขึ้นมานำคำเขาครับเนี่ย ต้วยแล้วครับบัดนี้ เด็ดคัก จุ่มแจ่วพร้อมบัดนี้ ว้า ก็คักโพดแล้ว คำแรกแหกมันครับผมพี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน อื้อหือ เด็ดคักเด็ดคักโอ้ต้มกันมาแล้วครับพี่น้องฮ้อนๆเลย ปัดโถ่เอ้ยตายห่วยๆแซ่บคักแน่ เดี๋ยวซิมบางน้ำเพิ่นกัน อืม นี่ละต้มบ้านเฮามันต้องรสชาติแบบนี้แหละได้การเลย กลมกล่อมหอมเนื้อ นัวขมอ่อนๆ ได้การครับมักรสจัดครับพี่น้อง ตักแจ่วใส่อีกหน่อย เนี่ย สิได้เผ็ดได้ขมตื่มกัน นี่ครับมายามมื้อเช้าได้ยินเสียงฟักเขียงก็ยังเฮียนงานอยู่ตัวพี่น้อง อ่ะสดเลย คักคักคัก เด็ดๆเลย อื้อหือ ติดใจคำจุ่มบีครับเนี่ย บีแทงเนี่ยเหนียวตุยเลยเนี่ย สดๆเลยบ่ทันต้มพร้อม ออกจากโคกจากห่อเลย คำโอ จุ่มแจ่วพร้อม อื้อหือ เด็ดคัก
รุ่นรุ่นเดียวกันนี่ไหมเพราะฉะนั้นเรียนหนังสือดีเรียนเก่ง การเขาดี
โอ้ เปื่อยกำลังดีเลยต้ม เดือดเดือด ต้มนี่เป็นต้มรวมนะครับ มีหลากหลายส่วน มีฮอต ม้ามพร้อมตัวนี้ คำหนึ่ง เนี่ยพี่น้องเอ้ย จุ่มตามกันไป คำปมๆ พริกน้อยตำ สะเดาตำ ขอคำแบบสะใจคำหนึ่งก่อน นี่ครับบี ลงไป แจ่ว ลงไป พริกหน่วยใส่พร้อม คักเลยคำนี้ สะใจครับ ดูอ่อนแบบ
แม่ได้ไปใส่บาตรดีกว่า
มาคิดค่าเสียหายเลยเด้อ
แม่ให้บาทแม่ นี่ไง นี่ไง
มีลาบมีต้มสอง ลาบหนึ่ง
ต้มสองลาบหนึ่งหกสามสิบแปด
ข้าวเหนียว
สิบเก้า
สิบเก้า
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบแปดคุ้มคัก
เดี๋ยวหลายเดี๋ยวพ่อกลับบ้านพ่อแน่นอนเลย
เออได้หอดฮอได้กินเรื่องฮอ ขอบคุณนะครับเมื่อกี้ ลาบโบเบิร์ดฮอผม อันนี้สั่งต้มเพิ่มครับ อันนี้เบิร์ด เต็มอิ่มเลยครับพี่น้องย่างละ หกสิบบาทนะครับนะ ลาบหกสิบต้มหกสิบ ต้มมีสองชุดนะครับลาบชุดหนึ่ง แจ่มๆเลย อาหารรสชาติดีนะครับเนาะราคามิตรภาพครับผม อ่าร้านเพิ่นตั้งอยู่ถนนอุดรสกลนะครับช่วงบ้านนิคมหนองตาลตำบลโพนงามอำเภอหนองหานนะครับเนาะจังหวัดอุดรธานีครับผม ฟังหันหน้าเข้าอุดรครับผม ปักหมุดเลยบ้านนิคมหนองตาลครับผมมันสิมียูเทิร์นหนึ่งก่อนหอดโรงเรียนบ้านนิคมนะครับเนาะ ไปหามาแวะลองแวะชิมแวะทานกันได้ครับแซ่บๆครับผมคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้กันครับ แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ